Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลาย ในวันนี้เราก็ได้มาพบกันอีกนะครับนะเวลาเช้าๆปนี้หลังจากที่เรารับประทานน้ำชาแล้วกินน้ำชาแล้ว นะเราก็มานั่งนะมุซากะเราะห์กัน ทีนี้ปกติธรรมดาคนเรานั้นนะคือเราก็จะทำอะไรก็แล้วแต่นะเราจะต้องกินก่อนอะไรก่อน นะนี่คือธรรมดาแหละ แต่วันนี้จะพูดถึงเรื่องหนังสือเล่มหนึ่งบอกถึงริซาลาตกะตะตะปันมัจลิสมุซักกะรอโอ้ นะเกี่ยวกับมัสอะละห์นะที่มัจลิสมุซักกะรอเขามีการ นะคุยกันบะฮัดกัน มาเร็วเขาก็ได้มีการวินิจฉัยตั้งเป็นฮุกกลมขึ้นมา วันนี้จะพูดถึงมัสอะละห์ มัสอะละตุน berhadap kiblat di dalam sembahyang. มัสอะละห์นี้จะพูดถึงเรื่อง การหันหน้าไปทางกิบลัต นะการหันหน้าไปทางกิบลัตในเวลามายัง ในเวลามายังนี้คือจะต้องรู้ว่ากิบลัตดูปะไหนนะปะนั้นเลยทีนี้เรามาเล่ฮุกกลมของการที่ว่าหันหน้าไปทางกิบลัตในเวลามายังนั้นตำปันปรือ ฮุกกลมเนี่ยฮุกกลมของมัน berhadap kiblat itu syarat. ทีนี้การ หันหน้าไปทางกิบลัตนั้น เป็นsyarat bagi soh sembahyang ในการที่จะทำให้ซอมายังก็นะมายังก็เราจะซอไม่ซอนั้นจะต้องเวลามายังเราจะต้องหันหน้าไปทางกิบลัตก็เป็นsyarat lahขาดsyaratไม่ได้ แต่ว่าsyaratนี้เมื่อขาดแล้วถือว่าไม่ซอนะขาดsyaratก็เรียกเงื่อนไขภาษาไทยนั้น นะ ที่ซอไม่ซอนะแต่หาว่าขาดsyaratแต่การหันหน้าไปทางกิบลัตนั้นเป็นsyaratหนึ่ง นะของการมายัง นะแต่ถ้าเราหันหน้าไม่ตรงกับกิบลัตนะว่าพรือ เนาะว่าพรือ ซอsembahyang orang yang kuasa คือหมายถึงว่าซอsembahyangสำหรับผู้ที่มีความสามารถที่จะหันไปได้berhadap kepadanya มีความสามารถที่จะหันไปได้ นะคนที่ว่ามีความสามารถที่จะหันไปได้นั้นจะต้องหันนะที่มาแล้ว นะเซาบารี ไปได้เลยนะ Dalilnya ที่นี่หลักฐานมาเลย Firman Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ได้ทรงตรัสว่า dalam suratul Baqarah ayat 143 นะ dalam suratul Baqarah ayat 143 Fawalli wajhaka syatral masjidil haram นะ yang berarti ที่มีความหมายว่า maka hadapkan olehmu muka engkau ดังนั้นเธอนั้นนะจงหันหน้าของเธอ นะหันหน้าของเธอนั้นหันหน้านะหันหน้าของเธอ Berbetulan Masjid Haram ให้ตรงกับมัสยิดฮารอม yakni Al-Kaabah มาถึงกะบะห์ Seperti yang zahir pada kebanyakan riwayat เหมือนกับที่ zahir ที่ได้ปรากฏ นะในมากๆนะในมากๆอะไรล่ะ มากๆริวายาต นะมีมากๆริวายาตว่าพนั้นนี่คือหลักฐานจากกุรอานปาวลลิวัจฮะกะชัตรัลมัสยิดินฮารอม ข้อที่สองก็คือฮะดีษyang telah meriwayat oleh Bukhari dan Muslim และประการที่สองก็คือ มีฮะดีษที่รายงานโดยบุคอรี และรายงานโดยมุสลิม bahawasa Nabi sallallahu alaihi wasallam แต่จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่า bersabda ia Nabi นะia Nabi kepada Khalad anak Rafi' คือให้กับคอลัด ลูกของรอแพะว่าเพื่อล่ะ Iza kumta ila salati fa'asbi'in wudu'a summa staqbilin qiblata Yang berarti ซึ่งมีความหมายว่า apabila berdiri engkau kepada sembahyang ในเมื่อสุเจ้านั้นยืนมายัง นะครูอาจารย์ยืนมายังนะยืนมายัง kepada sembahyang กับมายังนะ Maka sempurnakan olehmu akan wudu ดังนั้นสุเจ้าทั้งหลายนั้นจงให้สมบูรณ์นะมายังนั้น นะเอานะมายังให้สมบูรณ์นะ ทำแบบให้สมบูรณ์เลยนะก่อนที่จะมายังนั่นคือห้าทำเพื่อเอานะมายังด่างให้เรียบร้อยสุนัตประดูกว่าว่าไปแล้วนะรุโกนก็มันชาดาตก็มัน บรุบุดุนั้นให้เรียบร้อยให้สมบูรณ์ นะซอบาตาอยู่เป็นปลื้ม Kemudian berhadap olehmu akan kiblat นะหลังจากนั้นพอเอานำมายังเสร็จสับเรียบร้อยเลยนั้นทุจาจงหันหน้าไปทางกิบลัต อันนี้คือจากกุรอานและหะดีษนะที่ยกมานี่ Kata rangannya คือคำอธิบายของมัน ข้อชี้แจงของมันบอกว่า Dipaham daripada firman Allah Ta'ala ได้เข้าใจ นะเขาให้ความเข้าใจคือได้เข้าใจ จากคำดำรัสของ Allah Ta'ala ว่า นะ dan hadis yang tersebut และก็hadis ที่กล่าวมาแล้วก็เดียว นะ Fawalli wajhaka syatral masjidil haram iza kumta ila salati fastabi'in wudu'a summa istaqbil qiblata นั่นแหละนะตับสองมัน Dituntut คือหมายถึงว่าเขาให้แสวงหาให้ทำ supaya kita berhadap akan Kaabah นะเพื่อต้องการที่ให้เรานี่ เวลามายังนะจะต้องหันหน้าไปทางกะบะห์ นะหันหน้าไปทางกะบะห์ pada tiap-tiap kali kita bersembahyang ทุกครั้งที่เรามายัง เวลาเราจะยืนมายังนะจะต้องหันหน้าไปทางกิบลัต นะกิบลัตคือปะไหนละวูนะคือกะบะห์ นะกะบะห์อยู่ปะไหนล่ะ เย่ได้ไหมกะบะห์ ฮะ กะบะห์ตรงน่ะ กะบะห์ Tersebut dalam syarah Raud มีกล่าวในsyarah Raud katanyaว่า pedih syarah Raud nu. Dan yang perlu pada berhadap kiblat itu และที่ นะได้perlu ให้หันหน้าไปทางกับกิบลัตนั้น Membetuli ainnya dengan yakin จะต้องให้ตรง ain ของเขานั้นคือตัวของเขานั้น dengan yakin ด้วยความยากินจะต้องให้ชัด ยากินว่าทางนี้แหละคือกิบลัต นะนี่กิบลัตแบบนี้แหละจะต้องยากิน pada tempat hampir dengannya กับสถานที่แขกับมัน นะแขกับมันนะแขอ๋อนี่ถูกนี่ต้องยากินปะนั้น Dan dengan zon หรือว่า zon ตกลงว่า zon pada tempat yang jauh daripadanya กับสถานที่ไกลจากกะบะห์ ถ้าเราเห็นกะบะห์คือไปมักกะห์ เราไปมักกะห์นี่คือ อันนี้ก็ใจกับเลยยากิน เบอร์กะบะห์อยู่ปะนี้เราหันไปทางนั้นเลย นะหันไปทางนั้นคือยากินเพราะอะไรเราอยู่ในมัสยิดฮารอม นะมาสำหรับตรงนี้คือว่าหันไปทางนั้นเลย แต่ถ้าหากว่าอยู่ไกลนั่นคือใช้คำว่าซอน ซอนนี้ นั่นเลยคือซอนนี้เนี่ยได้ละเพราะว่า นะอยู่ปันเพื่อก็เอาปนนั้นเลยซอนนี้คือหันหน้าไป นะแบบแต่ถ้าอยู่ไกลคือเราได้อยู่ไกลเลยประเทศไทย นะมันไกลเลย นะอินเดียก็ไกลมาเลเซียก็ไกลไกลเพเลยทีนี้อันนั้นเข้าใจได้ฮุกุมซอนนี้ ของการซอนได้เลยนะเอ็นไปฮิตนึงก็ว่าเอ็นไปฮิตนึงว่า แต่ปนั้นไหมเอ็นไปฮิตนึงว่า Seperti demikianlah zahir panan lek นะ tidak ปรากฏ zahir ibarat นะ tidak le zahir ของ ibarat นั้น นะ ibarat คือหนังสือนั้น Tafsir Al-Munir Lin Nawawi Al-Bantani โอ้ที่กล่าวนี่คือตัฟซีรนู่นนะมีไหมว่าหนังสือ ไม่มีนะไปซื้อ Katanya เขากล่าวว่า pada tafsir ayat yang tersebut itu โดยการตัฟซีรจากอายะที่กล่าวมาแล้วข้างต้นอะไรล่ะฟาวัลลิวัจฮะกะชัตรัลมัสยิดินฮารอมจากตัฟซีรตรงนั้นแหละ นะว่าเพื่อละอิสตักบิล อา ยนะฮะบิซัดริกะฟิศศอลาติอินกุนตะบะอีดันอันฮา นะนั่นคืออะไรชื่อตัฟซีรนั่น Yang berarti ซึ่งมีความหมายว่า berhadap olehmu akan zat Kaabah ทูจาจงหันหน้าไปกับซาตของกะบะห์ Dengan dada engkau ในกับหน้าอกของสุเจ้านั้นหน้าอกนั้นจะต้องให้ตรงกับกะบะห์ dalam sembahyang ในเวลามายัง นะในเวลามายังอะไรควันอะไรขึ้น อ๋อใหญ่ขึ้นเลย โอ้ควันขึ้นนะขึ้น Dan jikalau engkau itu ถ้าหากว่าเธอนั้น di tempat yang jauh อยู่ในที่ไกลคือประเทศไทยว่าไป นะประเทศไทยและเราอยู่ประเทศไทยนี่ jauh ไหม jauh นะขึ้นเครื่องบินนะประมาณ8 ชั่วโมงไปถึงเมกะ นะ8 ชั่วโมงดูไกลแล้วนะ jauh daripadanya sekalipun เราจะต้องหันหน้าไป Maka ditafsirkan ทีนี้เขาก็มีการตัฟซีรคำว่าชัตรุน itu dengan makna tilqa'a นะด้วยความหมายคำว่า tilqa'a yakni yang berbetulan ตรง นะยื่นให้ตรงกับกะบะห์ นะอย่าให้เย่ นะแต่ว่าเขาวัดแล้วก็มาถึงปะในตรงนะต้องเอาอะไรมาวัดแล้ว อะไรมาวัดแล้ว ก็แล้วแต่การเราอยู่ในกูโบก็หาแหล่ตาโน นะตาโนนี่เป็นเพื่อแล้ว ฮะตรงไม่ตรง ตรงแต่เขา แต่ถ้าว่าเขาว่าแล่ในกูโบนั้นตาโนเป็นเพื่อกับปนั้นเลยอย่าให้เย่แล้วเลยตาโน่นี่เป็นอะไรเป็นหลักฐาน นะเย่ไม่เย่นะเราไปแกล้งเพื่อหรือว่าเขานั้นเราเป็นอะไร เราเป็นคนตาม ใช่ไหมอัตตาบิอูนั่น นะคือเราเป็นคนตามตามดีว่าเละ นะดีกว่าที่เราไปเร่อิบติดาใช่ไหมล่ะอิบติดาไม่ดี Dan disebut dalam Hasiah Bujairimi และมีกล่าวในหนังสือฮาเซียของบุจัยริมีด้วย atas Iqna. โอ้ บุจัยริมีนี่เป็นฮาเซียของกิตาบอิกโนโอ้อิกโนนะมีไหมหนังสืออิกโน ไม่มีแล้ว Bahawa ada satu kon แท้จริงมีหนึ่งโกน นะมีหนึ่งโกนนะหนึ่งโกนนี่คือหมายถึงว่าโกนโกนโกนนั่นนะมีหนึ่งโกนมีหลายโกนเลยแต่มีหนึ่งโกน ในกิตาบบุจัยริมี pada mazhab Syafi'i dan mazhab Syafi'i เรา yang membedakan berhadap jihad Kaabah นะด้วยการที่ว่าพอเพียง เนี่ยยัง membedakan พอเพียง ในการที่หันทิศของกะบะห์นั่น นะหันไปแต่ไหนแต่โอ้อันนี้แหละนะคนแก่ๆว่าปานนี้แหละ นะเราไม่ต้องวินิจฉัยอะไรเลยคนแก่ว่าปานนี้แหละใช่ไหมคนแก่ๆว่า ปานนั้นไหมล่ะ ไม่ควังทีเดียว เนี่ยแต่นางรับแล้ว Telah menghikayat akan dia oleh Syekhul Islam และก็ได้เล่า นะได้แล้วได้hikayat กับมันนั้นโดยเชคอิสลาม dalam Syarah Bahjah. Demikianlah panalek yang zahir tidak ปรากฏ pada kebanyakan tafsir yang lain คือส่วนมากจากตัฟซีรอื่นๆเลย pada makna mengenakan syatrun ด้วยmakna dengan memaknakan นะคือด้วยให้ความหมายคำว่าชัตรุนตรงนั้น dengan nahwa jihatin นะ nahwa jihatin yang bermakna pihak นะคือmakna pihak ทิศทางทิศไปไหนล่ะกะบะ นั่นเลยตกลงว่าไปนั่นเลยอันนี้คือชัด นะจากอายาตจากหะดีษประมาณนั้น Masalah kiblat menolak keterangan yang berlawan เป็นการผลัก นะในการชี้แจงที่ว่าเป็นของตนไม่ถูก ของยาได้ถูกนั่นใช่ไหมของตนไม่ถูกของตน เล่ไม่เล่ตาโน นะเล่รู้ทำมาไม่ Adalah orang yang berkata ini ikon tiwa bahawa kebanyakan mihrab-mihrab masjid dalam Malaya ini นะแท้จริงส่วนมากมิฮรอบ นะที่เขามายังนะ ที่มายังคือตัวอิหม่ามยืนมายังนะ mihrab masjid-masjid di Malaya ini oh di Malaya ni แสดงหนังสือเล่มนี้นี่คือทำที่มาลายาเนาะ Macam ban rau dia risalah katapan majlis muzakarah ko tu nah gitu nah di Malaya ni tidak tepat membetul Kaabah คือไม่ตรง กับทิศทางของกะบะห์ไหมเย่ นะเย่ทีนี้เราไปเล่แล้วบางมัสยิดนั่นเย่บางมัสยิดนั่นตรงปันเพื่อที่เป็นแบบนั้นแหละ ฮะ ปันเพื่อบางบารี บางมัสยิดนั่นเย่เพราะอะไรนะ เพราะอะไรเย่บางมัสยิดก็ตรง Oleh itu เพราะเหตุนั้นแหละ tiada sah kita bersembahyang dengan semata-mata ikut nah hala mihrab itu dengan tidak berijtihad lebih dahulu. Nah, oleh itu เพราะเหตุนั้นแหละ tiada sah kita คือไม่ sah เรา bersembahyang คือมายัง dengan semata-mata mayang เลย mengikut hala mihrab itu คือหมายถึงว่าตาม นะ mihrab ที่เขาตั้งไว้นั้น นะเขาตั้งเย่ตรงนี้ผันพืชลาวแล้วนี่เย่สุโรนี่ใช่ไหมเย่ ก็นั่นเขาตรงเบ้นั่นเย่ทีนี้เราจะต่อได้dengan tidak berijtihad โดยที่เราไม่มีการอิจติฮัดอะไร นะไม่อิจติฮัดอะไรเลวไม่ นะอิจติฮัดได้ไหม berijtihad lebih dahulu ก่อนจะต้องมีการอิจติฮัดก่อนแต่ถ้าไม่อิจติฮัดก่อนบายังไม่โซ ไม่รู้ Maka tersebut dalam Mughni และมีกล่าวในหนังสือมุกนี Juzuk Awan Juzuk เล่มหนึ่งนำบท148นะ48ไปเลยได้นะมุกนี Dan tiada harus ijtihad และไม่ harus ที่เราอิจติฮัด pada segala mihrab orang Islam ไม่ harus ที่เราจะอิจติฮัด ในมิฮรอบที่เขาตั้งมาแล้วคนอิสลามนั่นคือทำเรียบร้อยแล้วเขาทำตรงแล้วมันอิจติฮัดไม่เย่ ไม่ harus ว่าเพื่อ แหล่ไม่นั่นไม่ harus Tidak harus คือไม่ถึงบาป Dan mihrab และก็ mihrab นะ kebanyakan tempat นั่นคือกับสถานหลายๆสถานที่ yang dilalui oleh mereka itu ที่เขาเหล่านั้นผ่าน เขาทำมิฮรอบเรียบร้อยแล้วทำกิบลัตเรียบร้อยแล้วเรามาอิจติฮัดแล้วนั้นไม่ฮารุบาป นะจำไว้ตา Dan kampung-kampung mereka itu และก็kampungก็เหมือนกันเลยเขาตั้งไว้เรียบร้อยแล้วกิบลัตกับปนี้นะ เราอย่าเย่แล้วแต่ yang sudah lama masa ที่เขาทำมานานแล้วนั่น นะเขามีการวินิจฉัยเสร็จสับเรียบร้อยนี่ปะนี้เละ เราก็จะต้องเอาปะนี้เละนะเราอย่าเย่แล้ว นะเย่ไปไหนแล้วล่ะก็อิจติฮัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจริงไหมล่ะ Maka telah jadi dengan dia ก็ได้เป็น นะกับมันตรงนั้นนั้น beberapa kurun ไล่ศตวรรษมาแล้ว นะ dengan orang Islam คือคนอิสลามศตวรรษที่ผ่านมานั้นทำไมตัวกูแก่ไม่เย่เย่ไหมทำไมตัวกูแก่ ฮะ ตอบมั่งแต่อะไร ไม่ตอบนะก็ตามนี่ไม่ตอบ นะ อันนั้นคือไล่ศตวรรษมาแล้ว Dan jika kecil tahap wa lek atau sudah runtuh sekalipun แม้ว่ามันจะเล็ก นะสุเรานั้นเล็กหรือว่า โหไปแล้วสักทีก็ตามแต่กิบลัตโหไหมไม่โหกิบลัตเหมือนเดิมแต่ก็ได้kira sejahtera daripada pacatan นะคิดว่าคือมันปลอดภัยจากอะไรpacatan คือมันถึงกับแคบ นะ pacatan กับแคบ Kerana yang zahir bahawa mihrab itu tidak didiri เพราะzahir เขาจะไม่ตั้งมิฮรอบนั่น มิฮรอบของตัวอิหม่ามนั่น นะที่ตัวอิหม่ามมายังนั่น Tiada berdiri, tidak didiri เขาไม่ได้ จัดขึ้นมาตั้งขึ้นมา melainkan dengan kehadiran perhimpunan daripada ahli makrifah เว้นแต่แสดงว่าเขาจะต้องมาจากการรวบรวมจากบรรดาคนที่เขารู้กัน นะคนที่เรารู้ตั้งเป้เลยแต่ไม่ตัวกูแก่นู้ตรง ใช่ไหม ตรงกิบลาตนั่นทีนี้มาถึงเรานี่เย่ได้ไหม ฮะ ได้ ไม่ได้เลยไม่ตอบล่ะ Yang mengetahui segala dalil-dalil kiblat ที่เขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่รู้หลักฐานของกิบลาตแต่ไม่ตัวกูแก้นู่ไม่เย่ทีนี้เรามาเย่เอ๊ะปันปลื้อสักทีไม่หารู้ในการที่เราจะอิติฮัด ไม่ได้ นะเราอย่าซ่าเองทำเอง Maka demikian itu ทีนี้การทำแบบนั้นนั้น menapati khabaran คือเราก็ไปพบว่าเขาบอก Orang yang mengetahui kiblat kepada คนที่เขารู้kiblat dengan sendirinya ว่ามันกูนี่รู้กูมีเข็มทิศปนูปนี้เอาเข็มทิศก็ตัวเองมาวัดใช่ไหมว่าไปนะกูรู้นี่ melainkan ke kanan ke sedikit วันเตคือมาถึงว่าให้ไปข้างขวาสักนิด atau ke kiri sedikit หรือไปข้างซ้ายสักนิด Maka iaitu harus juga เป็นการ harus เลย hit นี่อย่ามาก เย่มากไม่ harus ใช่ไหมอิติฮัดนั่น Nah juga kerana tidak jauh boleh berlaku kesilapan pada keduanya เพราะว่าเย่ไปข้างขวาสักนิดเย่ไปข้างซ้ายสักนิดเพราะ tidak jauh คือไม่ห่างไกลจากการที่ว่าทำ ผิด ตามที่คนแก่ๆก็ว่านั่น นะเขาแก่ๆก็มาถึงก็มีการอิติฮัดเรียบร้อยแล้วก็ยิมายังเขารู้เลยติดตามพอเขาเรียนรู้ก่อนเรานะเขามีการจัดเจนว่าเรานะเพราะนั้น Bersalahan pada pihak นะแตกต่างกับทิศทาง iaitu tidak harus ijtihad padanya คือไม่ harus ที่เราจะอิจติฮัด แต่ว่าเอ็นฮีดไม่ปลือ ได้นะเอ็นฮีดไม่ปลือแต่ทิศทางนี้ เราหันหน้าไปทางตะวันออกรู้แล้วกูทราบปานนี้โอ้เล่ปันพลือเลวแล้วโอ้ปะโอก นะเพราะนั้นที่มาแล้วแล้วก็ว่าปะตอกเพบันเรา มันบอกว่าปะโอกมันอะไรมันลงทิศนะคนลงทิศแบบนั้นเลย Dan tidak harus ijtihad pada mihrab Nabi sallallahu alaihi wasallam และไม่ harus ที่เราจะอิจติฮัด นะ mihrab ของท่านนบีนบีอิจติฮัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคือทางนี้แหละทีนี้เราบอกว่าไม่ใช่ทางนี้ไม่ harus นะไม่ใช่ทางนี้คือไม่ harus ไม่ได้ Dan tersebut dalam fatwa As-Sayuti และมีกล่าวในfatwa As-Sayuti นูบอกว่า bahawasa dikehendaki dengan kurun itu นะแท้จริงที่เขามีเป้าหมายคำว่าkurunนั้นอะไรล่ะ perhimpunan orang yang banyak นะ yang sembahyang คือ นะการรวบรวมหลายหลายคนคนมากมากที่มายังกัน นะมากมากคนมายังนั้น berhadap kepada mihrab itu เขาก็หันไปทาง บนั่นแหละก็ทำให้เรียบร้อยแล้วต่างในคือมิฮรอบทีนี้เรามาทีหลังว่าปะนูแล้วไม่ใช่มันไม่ได้ นะไม่ได้เลยนะเขาคนมาถึงว่าเขาก็อาลิม นะอิหม่ามชาฟีอีนะอาลิมทีนี้เราจะไปอาลิมว่าอิหม่ามชาฟีอีปะนั้นเด้อฮะ Dan tidak kita dapat khabaran mengatakan ada. ทีนี้เราอย่าไปบอก นะเราอย่าไปบอกอย่าไปอ้าง Dapat khabaran mengatakan bahawa มีเขาว่า นะ ada seorang มีคนคนหนึ่ง daripada mereka itu yang memecatkannya ที่เข้ามาคัดค้านปนูปนี้นะอย่า นะปนูปนี้ไม่นั่นแหละคือแสดงว่าเราจะต้องตามส่วนใหญ่ปนั้นแหละจริงไหมเล่า Maka dipaham daripada keterangan yang tersebut itu ทีนี้ก็เข้าใจจาก นะการที่ว่ามีการชี้แจงที่กล่าวมาแล้วนั้น boleh kita beriktimad ทีนี้ให้เรานั้นยึดถือได้ atas mihrab masjid-masjid yang ada di Malaya ini ที่มีอยู่เมืองมาลายานี่โอ้แสดงหนังสือเล่มนี้นะก็ออกมาจากมาลายาดู มาจากบ้านเราที่มาจากไทยแลนด์นะ Kerana telah sempurna segala syarat-syaratnya เพราะมันสมบูรณ์แล้ว syarat เงื่อนไขที่เขามายั่งกันนั้นก็หันต่างนี้เลยทีนี้เราเป็นคนคอนเราเป็นคนไทยแลนด์ไปมาเลเซียเราว่ากูต่างนี้แหละกูอิติฮัดอะไรเลยนะก็ไม่ต้องอิติฮัดแล้ว นะเพราะอะไรเขาทำเซ็บเรียบร้อยแล้วเราก็มาย่างตามเขาดอกแหละ Lebih-lebih lagi ยิ่งกว่านั้นเลย Di sisi kon yang mengatakan mamado นะหน้าที่ผู้คนที่บอกว่าจะได้ berhadap jihad ke masuk pak ni yakni pada pihak Kaabah juga ke han ไปทาง Kaabah ผ่านด้วยเลย นะเพียงเท่านั้นพอแล้ว Seperti yang dihikayat oleh Syekh Islam เหมือนกับที่ได้เล่าโดยท่านเชคอิบนุ เชคอิสลาม dalam Syarah Bahjah itu ใน Syarah Bahjah นั่นแหละนี่คือของการกิบลาบในบาคมในการบอกแล้วชี้แจงแล้วเป็นเรื่องติดตามปะในแล้วไม่นะเขาว่าปะนี้เละไม่ฮารุที่เราจะไปอิติฮัดเหล่า นะเพราะอะไรล่ะเพราะเราเริ่มเกิดมาทีหลังเขานำทำมานานแล้วเราก็ว่าปะนี้เละนี่คือของการอะไรมายั่งหันหน้าไปตามกิบลาบก็วันนี้ก็เพียงแต่นี้แหละวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์